สวัสดีครับ เกียร์นะครับ วันนี้จะขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัว LINE OpenChat นะครับ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า LINE OpenChat คืออะไร หลายๆ คนอาจจะรู้จักแล้ว หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ จะเล่าให้ฟังก่อนว่า LINE OpenChat เนี่ยก็คือ Community ออนไลน์นะครับ เป็นพื้นที่สำหรับให้คนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ ถือเป็นสังคมออนไลน์และ Community ออนไลน์ที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าบทบาทสำคัญของ LINE OpenChat จะมีเอฟเฟกหรือจะมีส่วนสำคัญยังไงบ้างกับความเป็น Community ออนไลน์ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับ LINE OpenChat กันเลยครับ อย่างที่บอกข้างต้นนะครับว่า LINE OpenChat เนี่ยก็คือถือเป็น แชท community นะครับ ก็คือจะเป็นพื้นที่สำหรับให้คนเนี่ยเข้าไปพบปะเพื่อนใหม่ เพื่อคุยในเรื่องของความสนใจเดียวกันนะครับ ที่สำคัญเนี่ยนอกจากการพูดคุยเรื่องของเทรนด์ต่างๆ แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะอัปเดตได้แบบเรียลไทม์เลย รวมถึงไม่จำเป็นที่ต้องแสดงตัวตนในพื้นที่ที่เป็น LINE OpenChat ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการเข้าไม่ยากเลยฮะ ถ้าเกิดเราเข้าไปที่ Chat Tab นะครับในหน้าแชทของ LINE Application นะครับ จะเห็นมุมขวาบนเนี่ยจะมีไอคอนของ LINE OpenChat อยู่ สามารถที่จะกดปุ่มไอคอนนี้แล้วก็จะถูก lead ไปที่หน้า Main Page เพื่อที่จะเลือกความสนใจ แล้วก็เลือกห้องที่เราอยากจะเข้าไป และเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนได้ทันทีนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัว value ของตัวที่เป็น LINE OpenChat ว่าจริง ๆ แล้วอะ LINE OpenChat เนี่ยมี value ยังไงที่สำคัญกับแบรนด์ต่างๆ ได้บ้างนะครับ เรื่องแรกเลยคือมีความเป็น anonymous นะครับ อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือมีความสำคัญมาก เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยจะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะพูดถึงในเรื่องของความเป็นจริง กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น กล้าที่จะแสดงออกโดยที่แบบไม่ได้มี barrier หรือมีในส่วนของตัวที่แบบว่าจะต้อง concern เรื่องอะไรทำให้แบรนด์เนี่ยสามารถที่จะรับทราบในเรื่องของตัว feedback จริงๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปปรับปรุงในเรื่องของการ communication หรือการแก้ไขในเรื่องของสินค้าได้นะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยคือ real time interaction แบรนด์สามารถที่จะได้รับ feedback ทันทีเลย แล้วก็สามารถที่จะแบบ take action เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา แล้วก็ให้ข้อมูลกับลูกค้าได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็สามเนี่ยเรามี variety of interest อยากจะบอกว่าในส่วนของ LINE OpenChat เนี่ยเรามี interest อยู่ถึง ยี่สิบเอ็ด category นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้คือแบรนด์และ marketer สามารถที่จะสื่อสารกับกลุ่มที่มีความสนใจนั้นๆได้ และตรง target ได้อย่างแบบชัดเจนนะฮะ และสุดท้ายเนี่ย easy to use บอกเลยว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของ LINE Chat Application เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้งานเนี่ยในแง่ของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เราจะรู้สึกเลยว่ามันมีความคล้ายกับแชทแอปปกติเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องดาวน์โหลด แค่มี LINE Application ก็สามารถใช้งาน LINE OpenChat ได้ทันที หลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยว่า LINE OpenChat เนี่ยเป็นยังไง เรามาทำความรู้จักของ User คนที่ใช้งานใน LINE OpenChat กัน อันนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราเปิดเผยข้อมูลส่วนนี้ในประเทศไทย เพราะเราไม่เคยเปิดเผยข้อมูลในส่วนนี้มาก่อน เราไปดูกันครับว่า User ของ LINE OpenChat เป็นใครบ้างนะฮะ อยากจะอัปเดตก่อนนะครับว่าจากที่การเปิดตัวของ LINE OpenChat เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเป็นต้นมานะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่าเรามีการเติบโตที่สูงมากนะครับสูงขึ้นถึง สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นทำให้เรามีผู้ใช้งานนะครับต่อวันเนี่ยอยู่ถึงหกล้านห้าแสนคนทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากในการใช้งานต่อวันนะฮะคราวนี้เรามาดูซิว่าคนใช้งานเป็นใครบ้างนะครับก็จะเห็นได้เลยจากสไลด์คือมีผู้หญิงใช้อยู่ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ชายใช้อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยที่ในเรื่องของอายุเนี่ยกลุ่มหลักของเราเนี่ยจะเป็นคนที่อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบสี่ นะครับแล้วที่เหลือก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับซึ่งถ้าเกิดดูในแง่ของ behavior การใช้งานเนี่ยของ LINE OpenChat จะเห็นได้ว่าคนค่อนข้างจะเข้าเกือบทุกวันจากการผลสำรวจของเรานะครับจะเห็นได้เลยว่าก็คือคนจะใช้ OpenChat เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเฉลี่ย ห้า วันต่อสัปดาห์สำหรับ หนึ่ง คนนะครับและในแต่ละคนเนี่ยก็จะเลือกเข้ากลุ่มเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเฉลี่ย ห้า ห้องต่อ หนึ่ง คน เพราะอะไรครับ เพราะ หนึ่ง คนเนี่ยเรามีความสนใจที่แตกต่างกัน มีความสนใจในหลาย ๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนเข้าไปหลาย ๆ กลุ่มแสดงว่าเขาจะไป take action ในส่วนที่ต้องการรับทราบเรื่องราวในความสนใจที่แตกต่างกันและพบปะเพื่อนใหม่ได้ในกลุ่มต่าง ๆ ที่ที่เรามีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด category นะฮะ ซึ่งในการใช้งานเนี่ยก็จะเห็นได้อีกว่าค่อนข้างนานเลยในต่อวันนะครับ คนหนึ่งเนี่ยใช้งานอยู่ประมาณ สอง ชั่วโมงต่อวันนะครับ โดยที่คนจะเริ่มใช้งานตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปที่ถือเป็นช่วงที่มากที่สุดนะครับ แต่จะไป peak ในช่วงประมาณช่วงสี่ทุ่มนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นช่วงก่อนนอน คนก็อาจจะก่อนนอนนั่งอ่านข้อมูล นั่งแชท นั่งถามคำถามไปหาข้อมูลที่เราต้องการจะอยากทราบใน interest หรือความสนใจที่เราอยากรู้จริงๆ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัว Top Category ใน LINE OpenChat กัน หลาย ๆ คนอาจจะว่าอ้าวแล้ว Category ใน LINE มีถึง ยี่สิบเอ็ด Category แล้วกลุ่มไหนล่ะที่คนให้ความสนใจเยอะมากที่สุดนะครับ เราทำการบ้านมาให้จากการที่ tracking data จากหลังบ้านมาให้ดูนะครับ อันแรกเลยเนี่ยเราอาจจะเป็นกลุ่มที่แยกไปเป็น อี ที ซี ก็คือเป็นกลุ่มอื่น ๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดในภายหลังนะครับว่าในกลุ่ม อี ที ซี เนี่ยหรือกลุ่มอื่น ๆ เนี่ยมีอะไรบ้าง แต่กลุ่มที่ชัดเจนเลยเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราจะมีกลุ่มที่เป็น study นะครับคือการเรียนรู้การศึกษาต่างๆ กลุ่มที่เป็นแฟนคลับ รวมถึงกลุ่มที่เป็นเรียกว่า finance นะครับสามกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น most active user คือเป็นกลุ่มที่มีผู้เข้าไปใช้งานมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะฮะคราวนี้เรามาดูว่าในส่วนของตัว category การเรียนรู้หรือ study เนี่ยทำไมถึงได้รับความสนใจจากกลุ่มที่เป็น new gen นะครับ เพราะว่าเราเจอสถานการณ์โควิดนะครับ ก็คือการเรียนออนไลน์ก็จะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ดีของ OpenChat เนี่ยก็คือจะสามารถใช้โปรไฟล์และสามารถเปลี่ยน ไอ ดี ชื่อได้โดยที่ไม่กระทบกับ LINE ไอ ดี หลักนะครับทำให้ในกลุ่ม New Gen เนี่ยมีการพูดถึงและเรียกร้องในการใช้ OpenChat เป็นเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเรียนรู้ของเขาในช่วงโควิดเนี่ยมากถึง หกหมื่น ครั้งในโซเชียลมีเดียเลยทีเดียวนะฮะคราวนี้เรามาดูในส่วนของกลุ่มที่ สอง คือกลุ่มที่เป็นแฟนคลับ เราอยากจะรู้ว่ากลุ่มแฟนคลับเนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้างถูกไหมฮะ เราไปดูกันว่าในกลุ่มแฟนคลับที่เป็นอันดับ สอง ของ Top Category ใน OpenChat เนี่ยเขาใช้งานในส่วนไหนกันบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าในกลุ่มที่เป็นแฟนคลับเนี่ยกว่า ห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นกลุ่ม Boy Love หรือนักแสดงซีรีส์วายนะครับ ซึ่งตรงนี้มีแฟนคลับที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยซีรีส์วายทั้งหมด นักแสดงในซีรีส์วายทั้งหมดจะมีห้องของเขาเองเนี่ยอยู่ใน OpenChat นะครับ รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มที่เป็น Korean นะครับ Fever ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซีรีส์ เรื่องของนักแสดงเกาหลี รวมติ่งเกาหลี แล้วก็รวมถึงในเรื่องของตัวนักร้องด้วยนะฮะ แล้วรองลงมาถัดมาก็จะแชร์แชร์เฉลี่ยกันไปในส่วนของนักแสดงต่างประเทศและนักแสดงของประเทศไทยนะครับ และเรามาดูกันในกลุ่มที่ สาม ก็คือกลุ่ม Finance ที่เป็น Top Category อันดับที่ สาม ใน OpenChat นะครับ คราวนี้เนี่ยในส่วนของตัว Category Finance นะครับ คนที่เข้ามาในส่วนของ OpenChat ที่เป็น Category ของ Finance เนี่ย คือเขาเข้ามาเพื่อที่จะได้พบเจอกับ Expert เพราะว่าเขาอะรู้สึกว่าการเข้ามาใน OpenChat เนี่ยจะได้คุยกับคนที่เป็น Expert ในเรื่องของการเงินจริงๆนะครับทำให้คนที่เข้ามาคุย topic ในใน OpenChat ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยทุกวันนี้มีมากกว่า หนึ่ง ล้าน User ต่อวันนะครับแล้วก็จะเห็นเลยว่าการเติบโตของห้อง OpenChat เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยที่เติบโตสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมถึงการลงทุนดิจิทัลอีกประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นการเติบโตที่สูงมากเลยทีเดียวสำหรับกลุ่มที่เป็น Finance หรือการเงินนะฮะที่ผ่านมานะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของ Active User หรือจำนวนผู้ใช้งาน คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวห้องบ้างจำนวนห้องของ OpenChat นะครับจะเห็นได้ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยห้องที่มีการเติบโตสูงที่สุดคือห้องเกี่ยวกับเกมนะครับแต่ในห้องที่เป็นเกี่ยวกับ อี ที ซี เนี่ยเป็นห้องที่รวมห้องที่เกี่ยวกับพวก chit chat นะครับ Lonely หรือการตลาด Lonely หรือคนเหงานะครับห้องเกี่ยวกับความรักหรือห้องเกี่ยวกับโควิดเนี่ยก็ยังเป็น category ที่มีจำนวนห้องสูงสุดมากกว่า สี่หมื่นแปดพัน ห้องที่อยู่ใน OpenChat เลยทีเดียวฮะคราวนี้เรามาลอง dig down ดูในส่วนของตัว Lonely Market เราถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจสำหรับการตลาดสมัยใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มใน OpenChat ที่ค่อนข้างถือว่าใหญ่นะครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมี member มากถึง ห้าแสนห้าหมื่น คนที่เข้าไปใช้งานในกลุ่มนี้เลย เราถือว่าเป็น Blue Ocean สำหรับ Marketer ได้เลยนะครับกับในเรื่องของแบรนด์ต่างๆ โดยที่keyword ที่คนไป search เพื่อที่จะหาเข้าไปในห้องต่างๆเนี่ยคนจะ search คำว่าคุยเล่น เพื่อน เหงา ความรักและโสด เพื่อที่จะเข้าไปในห้องที่เกี่ยวกับการ chit chat แล้วก็เป็นเรื่องของคนเหงานะครับ แล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจอีกก็คือ มีหลาย ๆ คนและหลาย ๆ คู่ที่ได้พบรักกันใน OpenChat และหลาย ๆ คู่ได้แต่งงานกันเพราะ OpenChat ด้วยเช่นกันฮะและในปัจจุบันเนี่ยหลังจากสถานการณ์โควิด หรือในเรื่องของโรคระบาดที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้สังคมออนไลน์หรือ community ที่เป็นชุมชนออนไลน์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้าง หรือคนไปทำอะไรเกี่ยวกับ community ออนไลน์บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ เรื่องแรกเลยเนี่ยคนเนี่ยต้องการหาเรื่องของ socialization มากขึ้น เพราะอะไร เพราะอย่างที่บอกคือพอเกิดสถานการณ์โควิดถูกไหมฮะ เราก็จะเรียกว่า work from home เราต้องถูกกักตัวเราต้องอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราขาดสังคม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหาคือเราต้องการพบปะพูดคุย เราต้องการสังคมที่มีมากขึ้น เพราะเราไม่ได้ออกไปไหนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตของการที่คนมาหา community เพื่อพบปะพูดคุยในเรื่องของความสนใจเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนะครับซึ่งจะเห็นได้เลยว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยสิ่งที่คนสนใจในเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการหาข้อมูล entertainment หรือหาข้อมูลในเรื่องของ information ต่างๆนะครับแต่ socialize การพบปะพูดคุยในสังคมออนไลน์เนี่ยจะอยู่เป็นอันดับ สาม แต่ใน สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจาก survey เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า socialize เนี่ยหรือการพบปะพูดคุยหรือการปฏิสัมพันธ์กับทางโซเชียลเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับแทนที่จะเป็นเรื่องของ entertainment แล้วก็เรื่องการหาข้อมูลนะครับ และจากผลสำรวจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยสูงขึ้นถึง สอง ล้านคนนะครับซึ่งก็ส่งผลให้กับ OpenChat เช่นกันนะครับว่าห้องใน OpenChat เนี่ยมีการเติบโตสูงมากขึ้นถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คราวนี้ในปัจจัยที่ สอง หรือเทรนด์ที่ สอง ที่คนใช้ในส่วนของตัวการเปลี่ยนแปลง community ออนไลน์เนี่ยคือคนเนี่ยจะไปหาข้อมูลในการรีวิวสินค้ามากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าเกิดจากการที่ผู้ใช้จริงเนี่ยมาบอกต่อกันนะครับซึ่งจากผลสำรวจเช่นกันนะครับจะเห็นได้ว่า top ห้า ของผลสำรวจเนี่ยคนเนี่ยซื้อของออนไลน์โดยการหาข้อมูลเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยสูงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งใน OpenChat ก็เช่นกันนะครับซึ่งใน OpenChat เนี่ยอันดับหนึ่งเป็นเรื่องของ medical และ disease นะครับเพราะอย่างที่บอกคือเราอยู่ในสถานการณ์โควิดมา แต่อันดับ สอง ที่คนต้องการหามากขึ้นเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการดู product update แล้วก็ discussion ในเรื่องของตัวสินค้า เพราะว่าคนอยู่บ้านนอกเหนือจากต้องการปฏิสัมพันธ์ เราออกไปไหนไม่ได้ คนก็ต้องซื้อของออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหาข้อมูลเนี่ยคนก็อยากจะได้ข้อมูลจากผู้ใช้จริงนะครับซึ่งคนเชื่อว่าใน OpenChat เป็นผู้ใช้จริงมาพูดถึงสินค้าตรงนั้นนะครับแล้วก็สูงถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วก็จากการทำ survey ของทาง OpenChat เองเนี่ยจะเห็นได้ว่าคนที่ เข้าไปหาข้อมูลใน OpenChat เกี่ยวกับสินค้าหรือรีวิวสินค้าเนี่ยทำให้ตัดสินใจซื้อสินค้านั้นๆถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งคิดว่าน่าจะเอฟเฟกต่อแบรนด์และ marketer ในการที่จะ ขายสินค้าให้กับ Customer หรือลูกค้าได้เป็นอย่างดี และปัจจัยสุดท้ายครับก็คือคนเราเนี่ยพอเราอยู่ในช่วงที่เป็นเรื่องของ สถานการณ์โควิด เราจะมี interest ใหม่ๆเกิดขึ้น หรือมีความสนใจใหม่ๆเกิดขึ้นในในสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อน เราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของคนอย่างที่บอกก็คือมันเกิด new normal ฮะเพราะว่าในส่วนของ community ออนไลน์เนี่ยคนจะเริ่มหา interest ใหม่ๆ แล้วก็อยากจะพูดคุย อยากจะ discuss อยากจะสื่อสาร แล้วก็คุยเรื่องเดียวกับความสนใจเดียวกันนะครับ อันนี้คือเรื่องแรกก่อนนะครับสองเนี่ยในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีถือเป็น new normal ครับ เพราะว่าคนอาจจะต้องการหารายได้เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมองหาวิธีการหารายได้เพิ่มเติมหรือการลงทุนใหม่ๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องการในเรื่องสถานการณ์ช่วงที่เป็นโควิดหรือที่เป็น pandemic ที่ผ่านมาเนี่ย คือคนอ่ะก็ยังต้องเสพเรื่องของข่าว ต้องการข่าวสาร ต้องการ current situation ต่างๆ ที่จะต้องการอัปเดตได้อย่างทันท่วงที เป็นสถานการณ์ปัจจุบันที่จะต้องไป capture มานะครับ อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงโควิดที่ผ่านมาสำหรับการที่ Community ออนไลน์จะไปตอบโจทย์ของผู้ใช้งาน และจากข้อมูลที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ใช้งานใน OpenChat เนี่ยในกลุ่มต่างๆเนี่ยก็สูงขึ้นพอสมควรเลยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคริปโตเคอเรนซีที่สูงถึง สี่ร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมถึงการเรียนรู้ต่างๆ การศึกษาห้องเรียนต่างๆ หรือการเรียนภาษานะครับสูงถึง สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์และในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันติดตามสถานการณ์โควิด หรือว่าโรคระบาดต่างๆเนี่ยสูงเพิ่มขึ้นอีกถึง หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ คราวนี้แบรนด์และ marketer อาจจะถามว่าแล้วสิ่งที่แบรนด์อ่ะจะสามารถ engage กับในแง่ของลูกค้าหรือ customer เขาเนี่ยโดยผ่าน OpenChat เนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับ เราไปดูกันนะครับในส่วนแรกนะครับแบรนด์สามารถที่จะเปิดห้องเพื่อที่จะดูความคิดเห็นของผู้ใช้หรือ User หรือลูกค้าเพื่อที่จะมาปรับปรุงในเรื่องของสินค้าบริการ รวมถึงการปรับ Communication ให้ตรงใจกับ Insight ของผู้ใช้งาน หรือลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมครับ ในส่วนที่ สอง นะครับ ในเรื่องของ Real Time ซี อาร์ เอ็ม Platform สามารถที่จะใช้เป็นเหมือน Customer Care Customer Service ที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีนะครับ สามารถ support ลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีนะครับ รวมถึง Customer Experience ในส่วนที่ สาม นะครับ อย่างที่ทราบว่า ไลน์ เนี่ยมี service ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ซึ่งแบรนด์และ Marketer เนี่ยสามารถที่จะปิดจบการขายใน ไลน์ Official Account นะครับ แล้วก็มาติดตามผลหลังการขายหรือบริการหลังการขายได้ใน ไลน์ OpenChat ซึ่งถือว่าเป็น Ecosystem ที่ง่ายต่อทั้ง User ทั้งต่อแบรนด์และ Marketer ในการที่จะปิดการขายและบริการหลังการขายในแอปเดียว ยกตัวอย่าง use case ครับ อันนี้ก็คือ Bitkub Academy Open Chat นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Official ของทาง Bitkub ที่จะมาเปิดห้อง Open Chat นะครับ ก็คือจะเป็นการที่ Bitkub เนี่ยมาเปิดเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุน แล้วก็แนะนำการลงทุน หรือสอนวิธีการใช้งานแอปของเขาและก็การลงทุนนะครับ อันนี้สามารถที่เป็นการให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำเพื่อให้เกิดประโยชน์กับสินค้าแล้วก็แบรนด์ได้นะครับ ตัวอย่างที่ สอง ครับ หลายๆ คนคงจะรู้จัก อาร์ โอ วี นะครับ ซึ่ง อาร์ โอ วี เนี่ยก็คือถือว่าเป็นเกมออนไลน์ที่โด่งดังนะครับ แล้ว อาร์ โอ วี เนี่ยก็มาเปิดเป็น Official เช่นกันนะครับ แต่ว่าเขาสามารถ segment ในเรื่องของ Target ได้ค่อนข้างชัด เพราะเขาแบ่งห้องห้อง อาร์ โอ วี เนี่ยเป็นทั้งในส่วนของกลุ่มที่เป็น School กลุ่ม University แล้วก็กลุ่ม Office เพราะฉะนั้นวิธีการสื่อสารในแต่ละกลุ่มก็จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสื่อสารในกลุ่มต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตรงกลุ่มเป้าหมายได้มากที่สุด ซึ่ง ไลน์ OpenChat เนี่ยปัจจุบันนะครับในหนึ่ง ไลน์ OpenChat เนี่ยสามารถที่จะมี member ได้ถึง สองแสน คนนะครับ โดยที่สามารถที่จะสร้าง Sub Chat หรือ Sub Chat Room เนี่ยได้ไม่จำกัดห้อง โดยที่ Sub Chat Room เนี่ยจะสามารถมี member ได้อยู่ประมาณ ห้าพัน คน แต่ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเนี่ยแบรนด์อาจจะ concern ว่าจำนวนน้อยเกินไป ไม่เป็นไรครับ เรามีวิธีการแก้ไขปัญหา เพราะเรามีฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Mega Open Chat นะครับ สามารถที่จะเปิดห้อง Sub Chat Room เนี่ยจาก ห้าพัน ให้เป็น หนึ่งแสน Member ได้เพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของแบรนด์และ Marketer ในการสื่อสารในทีเดียวได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันครับ และอยากจะแนะนำครับในส่วนของ LINE OpenChat Ad จากตุลาคมที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเราได้มีการ launch ในเรื่องของตัว Advertising Ad ที่อยู่ใน OpenChat นะครับเราเริ่มจะมี Ad โฆษณาอยู่ใน OpenChat ในห้อง OpenChat เรียบร้อยแล้วนะครับถามว่าข้อดีของ LINE OpenChat เป็นยังไงบ้างในเรื่องของ Ad เราได้ทำ survey มาครับซึ่งจากผล survey เนี่ยจะบอกเลยว่าคนที่เข้าไปใช้ใน LINE OpenChat เนี่ย เห็น Ad ใน LINE OpenChat ถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และใน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยคนจำได้ว่า ad นั้นคือแบรนด์อะไรถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเราสามารถบอกได้เลยว่า OpenChat น่าจะตอบโจทย์ในแง่ของ performance ในแง่ของการโฆษณาให้กับแบรนด์และ Marketer ได้เป็นอย่างดี ซึ่งใน LINE Ad Platform ของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ set objective ได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับซึ่งอันนี้เชื่อว่าทางแบรนด์และ Marketer อาจจะรับทราบอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีconcern เรื่องว่าอ้าวแล้วมันมีความ safety ขนาดไหน safe กับแบรนด์มากขนาดไหน เราขอยืนยันเลยนะครับว่าเรามีความ safety สำหรับแบรนด์มากนะครับเพราะว่าเรามีการ tracking ในเรื่องของ spam keyword และเราจะมีการระงับบัญชีผู้ใช้งานของผู้ที่ส่งข้อความที่ไม่เหมาะสมรวมถึงรูปภาพที่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจเรื่องของความ safety และปลอดภัยสำหรับ User และแบรนด์ได้เลยครับ อาจจะมีคำถามว่าในอนาคตเรามองภาพของ LINE OpenChat เป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่เรามั่นใจนะครับก็คือ LINE OpenChat เนี่ยเราคือ Community Chat ออนไลน์นะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับบวกกับการที่เรามี LINE Ad Platform ที่จะสามารถทำให้แบรนด์และ Marketer เนี่ยสื่อสารการโฆษณาต่างๆเนี่ยไปยัง Target Group ได้อย่างตรงเป้าหมายและชัดเจนนะครับรวมถึงเราอยู่ภายใต้service ของ LINE Chat Application ที่มี User มากกว่า ห้าสิบ ล้านคนในประเทศไทย เราเชื่อว่าเราจะเป็น Top of Mind ของ Chat Community ในประเทศไทยให้กับคนไทยต่อไป เราพร้อมที่จะเป็นพื้นที่สำหรับแบรนด์ในการที่จะ engage กับลูกค้านะครับ เราพร้อมที่จะเป็นพื้นที่สำหรับ Marketer ที่จะสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุดและชัดเจน เราพร้อมที่จะเป็นพื้นที่ให้กับผู้ใช้งานที่จะมาพบปะพูดคุยในเรื่องของความสนใจเดียวกัน และสุดท้ายนะครับ เราพร้อมที่จะเป็นพื้นที่สำหรับทุกคน where everyone has their own place ขอบคุณครับ